นี่ครับลูกศิษย์ผมคนแรกมาแทนจิมมี่ชื่ออะไรนะลูก
Ronnie ค่ะ
ล้อนี่ เป็นถุงมือของอะไรเนี่ยแบรนด์อะไรนะ APD ยังหล่อเลยนี่ชื่อ Ronnie เดอะ Ronnie Ronnie คุณพ่ออยู่เมืองอะไรนะ Ronnie
เบอร์มิงแฮมครับ
เบอร์มิงแฮมใช่ไหมแล้วเชียร์อะไรเนี่ยเชียร์ลิเวอร์พูลจ้ะเดี๋ยวหาสดๆผู้รักษาประตูรูปหล่อของผม
ลิเวอร์พูลครับ
อันนี้เป็น วันแรกที่น้องมาฝึกกับผมเลยนะครับมาฝึก อันนี้มาฝึกเนี่ยเป็นมุมที่ผมฝึกจิมมี่ประจำสนามกรมการสื่อสารนี่ครับที่จิมมี่ซ้อมอยู่ผมทุกวันนะ เนี่ยบรรยากาศดีครับเช้าๆแต่เมื่อวานฝนตกก็เลยสภาพสนามแฉะ แต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคครับวันนี้ก็ตามโปรแกรมที่ความเหมาะสมกับเด็ก แล้วนี่รู้เท่าไหร่ลูก11 ปี11 ปี น้องก็ยังไม่มีพื้นฐานมาเลยก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ตั้งแต่แรกแต่ก็มีแววครับมีแววน้องมีความพยายาม อันนี้เดินทางมาไกลครับนั่งรถไฟมานั่งรถไฟ โอเคสู้ๆนะพยายามครับ ผู้รักษาประตูอ่ะมันการใช้เท้ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่จำเป็นทักษะการใช้เท้าเนี่ยมันสำคัญพอๆจะมือเห็นนะประตูรุ่นใหม่อลิสันใช่ป่ะนะใช้เท้าเก่งมากเลยนะอ่ะนะเริ่มฝึกเท้าลูกเอามาเข้ามาเกอะเข้ามาอ่ะ คืนดีมากอ่ะ เข้ามาเปิดตัวเข้ามา ดีมากดีมากปุ๊บเปิดตัวมา กลับด้านหนึ่ง โอเคขึ้นมา ดีมากดีมากเก่งเข้าเท้าเก่งเข้าเท้ามาดีมากย่อตัวลงหน่อยย่อเก่ง ดีมากอ่ะกลับด้านกลับด้านมาเท้าซ้ายกลับมาอีกด้านกลับมาโอเคเท้าซ้ายอ่ะไปเดี๋ยวหันดีมากไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ตรงไม่เป็นไรมาเปิดตัวออกมานอก marker หน่อยดีมากเปิดตัวมา ดี ทิศทางได้แล้วได้ละดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ดีมากกลับเก่งข้อเท้าหน่อยเก่งก็เอากลับแก้เก่งข้อเท้า มาให้ตรงโพสดีมากดีมากเก่งข้อเท้าเก่งข้อเท้าย่อตัวลงมาดีมากปุ๊บ วางเท้า เท้าหลักให้ดีเท้าหลักให้ดีเท้าหลักให้ดีเนี่ยเท้าหลักเท้าหลัก ดีมาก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  ค่อยๆฝึกไปค่อยๆฝึกไปเรื่องเท้ามันสำคัญสำหรับผู้รักษาประตู ถ้าเราเป็นแต่มือน่ะใช้เท้าไม่ได้ประตูรุ่นใหม่มันต้องใช้เท้าเห็นไหมนะอลิสันเก่งมากเลยการใช้เท้าต้องพยายามฝึก ตอนนี้ผมจะเพิ่มจากการโยนบอลให้รับ กลายเป็นเตะใช้เท้าเตะให้รับนะโอเคท่าเหมือนเดิม เท้าไปปั๊บ ท่าพร้อมตำแหน่งพร้อมอ่ะ ดีมากยก ขึ้นบอลไปกลับ เดี๋ยว ดีมากจัดนิ้วให้ดีจัดนิ้วให้ดีเป็น W โอเคอ่ะ ปึ๊บพร้อม ดีมากเคลื่อนตัวเข้าไปเอาบอล อ่ะ ขึ้นบอลสองมือขึ้นบอลสองมือขึ้นบอลเนี่ย ลองขึ้นบอลสองมือเซตคืนผม ขึ้นบอลสองมือที่ อย่างเงี้ยเลยโอเคนะมา พร้อม ขึ้นบอลสองมือเซตมาเลยถูกต้องผลักมาโอเคไปกลับได้พร้อม พับขาลงหน่อยย่อตัวลงหน่อยย่อตัวลงย่อตัวหน่อยถ้าเราจะสวย มืออยู่ไงตำแหน่งมือ พร้อมที่จะรับบอลโอเคตำแหน่งมือดีมาก อัดแรงนะดีมากเลยนึก อีกข้างอีกข้างเอาแกมีกี่ฟุกหรือเปล่า อ๋อดีเยี่ยม ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เริ่มไปซ้าย ปึ๊บปึ๊บเซตตัวเองท่าพร้อม ดีมากกลับไป พยายามอย่ามอง marker ใช้เพื่อสัมผัส เคลื่อนที่ไปใช่ รับบอลดีขึ้นถ้าพร้อมดีมาก พร้อมตามมองบอลตามมอง ดีเนี่ยนึบเสียงนึบแล้ว ตามมองบอล ไป set up ตัวเองตามมองดีมาก อย่าหลับตาลูกอย่าหลับตาตามมองบอลตามมองพร้อม ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรดี เริ่ม step หนึ่งข้างๆ เคลื่อนที่มากลับมาปุ๊บถ้าพร้อมดีถ้าพร้อม โอเคกลับไป เพิ่มความเร็วหน่อยปั๊บเพิ่มความเร็วปั๊บมาถ้าพร้อม จัดมือระเบียบแล้วกันโอเคย่อพับขาลงอีกนิดนึงสวยเลย ลูกพับขาพับขา มาปุ๊บเข้าตำแหน่งพับขาลงสวยขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะดีขึ้น อันนี้เป็นวันแรกเอาท่าก่อนท่าถูกต้องก่อน มาเคลื่อนที่เข้ามาในจุด ดีมาก โอเค สวัสดีครับทุกคน บรรยากาศการซ้อมวันแรกๆเนี่ยผมเคยบอกตลอดว่า เราเนี่ยรุ่นเดียวกับจิมมี่เลยก็คือตอนนี้เราให้เขาเริ่มต้นความรักความหลงไหลความชื่นชอบก่อนบางทีผู้รักษาประตูกว่าจะเก่งเนี่ยมันใช้เวลาเป็น10 ปี เราว่าไม่ควรไปเร่งรีบไม่อะไร แล้วการฝึกกับ น้องเคยฝึกกับคนประมาณเยอะๆกับรุ่นพี่อ่ะแล้วมันเป็นโปรแกรมเดียวกันที่น้องเขาเล่นไม่ได้ บางทีการมาจัดระเบียบร่างกายเบื้องต้น การจัดท่าทางลักษณะการเดินบุคลิกภาพ character มันสำคัญผู้รักษาประตูเนี่ยมันจะต้องให้น่ากลัวให้น่าเกรงขาม บางทีการเดินการยืนก็สำคัญ น้องมาดดูน่ากลัว เรื่อง character ในสนามสำคัญมันสร้างได้ตั้งแต่เด็กๆ ทีลักษณะท่าทางการจัดระเบียบร่างกายให้ถูกต้องถ้าพร้อมเป็นไง set up ให้ได้พอ set up ให้ได้เนี่ยเขาก็จะฝึก พัฒนาไปได้เองตอนนี้อยู่ขั้นตอนของการเริ่มต้นเป็นวันแรก ก็ยังต้องใช้เวลาในการฝึก เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม
เหนื่อยนิดนึง
เหนื่อยนิดนึงนะต้องสู้ๆนะต้อง
ครับ
ผู้รักษาประตูมีความพยายามแล้วเราต้องไม่กลัวเจ็บเห็นปะ
ครับ
แล้วนะการเดินท่าที่โค้ชสอนไปเห็นปะท่าเป็นไงท่าอะไรแล้วกลับไปบ้านเอาไปฝึกไปฝึกทบทวนนะ
ครับ
โอเคทานอาหารเยอะๆพักผ่อนมากๆนะโอเคครับครับ